วีดัสสวัสดีครับเพื่อนๆนะที่รับชมช่องเซมิกเชอร์นะครับวันนี้พอดีสั่งซื้อคันเบ็ดมานะครับเป็นงาน UL นะครับ 1.68 เมตรนะฮะ 1.68 เมตรเท่ากับเท่าไหร่วะก็6 ฟุต 6 ฟุตมัน3 6 18 5 ฟุตนะครับ ประมาณ5 ฟุต 5 ฟุต 6โดยประมาณนะครับ ไม่ใช่ประมาณดิใช่แหละ นะครับสั่งมาจากจีนโอ้โห หีบห่อเนี่ยคือไม่มีท่อ PVC นะจ๊ะเขาจะห่อมาเป็นแบบเนี้ยนะ ใส่ไอ้ถุงลมโป่งพองเนี่ยใส่มา แล้วก็หีบห่อก็คือใส่เป็นถุงพลาสติกแบบนี้ดำๆนะ ผมก็ลุ้นแทบตายว่าจะ กลัวจะมาถึงไทยแบบเป็นซากนั่นเองนะ ทีนี้เราก็ประกอบเข้าไปปุ๊บแล้วก็เล็งนะโอ้โหการวางไกด์ของเขาก็ถือว่าแนบเนียนพอสมควรนะเห็นกันไหมเอ่ย นะ ก็ถือว่าได้ในระดับหนึ่งนะฮะ วางไกด์มาสวยหรูเลยทีเดียวนะครับตรงทุกไกด์เลย งานมาดูงานกันบ้างครับงานนะฮะ ด้ามไม้ก๊อกนะฮะด้ามไม้ก๊อก เคลือบเงาอย่างดีนะฮะแล้วก็ด้ามก็ใส่แหวนนะ เป็นด้ามไม้ก๊อกนะครับ รีซีทก็ปกตินะฮะ เป็น งานกลึงนะฮะเป็นมิเนียมนะฮะอลูมิเนียมงานกลึงนะฮะ เจาะรูกัดลายอะไรประมาณนี้นะฮะด้ามไกปืนนะ มาดูเนื้องานกันบ้างนะครับ เป็นคัน2ท่อนนะครับคัน2ท่อน 1.68 เมตรนะครับ5 ฟุต 6นะโดยประมาณ5 ฟุต 4ประมาณนั้น นะต้องวัดดูผมไม่ค่อยมั่นใจเดี๋ยวดู มันก็ไม่ได้บอกไว้นะฮะ ที่ตัวมันไม่ได้บอกไว้นะแต่เป็นงาน UL อ๋อบอกไว้ก็ตามนั้นนะฮะ 1.68 นะครับ UL เวทนี่ ไม่ทราบสั่งมั่วๆเอานะครับ งานของ Golden นะฮะ Golden อะไรวะ Golden mud carp อะไรสักอย่างนะมันงานจีนนั่นแหละ คันจีนคันจีนคันเบ็ดจีนนะ คัน2ท่อน นะครับกราไฟนะ กล้องไม่โฟกัสนั่นเองนะฮะขอโทษขออภัยด้วยเพื่อนๆ กล้องไม่ดีตรงนี้แหละนะ ไม่ค่อยโฟกัส ทนดูนิดนึงทนดูนิดนึง อยากจะบรรยายอยากจะทำคลิปให้เพื่อนๆดูแต่ไม่อุปสรรคนะ ทุนน้อย <laughs> โอเคดูลายดูลายดูลาย ลายงูเหลือมนะครึ่งคันนะฮะ เป็นครึ่งคันล่างนะฮะต่อกลางนะต่อกลางด้านบนนะฮะจะเป็นกาไฟนะครับ สีดำด้าน ปลายโซลิดนี่ ดูจากรีวิวของคนจีนนะฮะบอกว่าโอ้โหยกขวด น้ำหวานเนี่ย3 ขวดยกลอยเลยควงเป็นสว่านก็ไม่หักนะ เดี๋ยวเจอชิลินมิกเซอร์เดี๋ยวไปลองเข้าหมายดูก่อนดูจะควง ถ้าได้ ปลาไซป๊อกไซแวนตัวเท่าไม้โป้งตีแล้วหักนี่ก็ถือปลาทิ้งเลยนะ เนี่ยบอกยกขวดน้ำหวาน3 ขวดขวดละ10 บาท3 ขวดเหวี่ยงได้ไม่หักนะแต่ถ้าเราไปตกแล้วได้ปลาตัวเท่าแม่โป้งตีนแล้วหักเนี่ยถือว่าขี้กากมากเลยนะฮะ ไกด์นะฮะ ไกด์วางมาให้นับดูก่อนนะ3 6 7ไกด์นะฮะ วางให้7ไกด์นะครับสำหรับคัน5 ฟุตนะ เป็นไกด์ทรงเคนะฮะก็ปกติ นะ กาไฟนะฮะ มีป้ายบอกชัดเจนนะเป็นกาไฟนะครับ งานก็ ค่อนข้างจะเรียบร้อยนะ แต่กลัวอย่างเดียวนะก่อนขนส่งนี่แหละ ไม่ค่อยนี่ โดยรวมนะโดยรวมถือว่าแจ๋วเลยครับผมนะเดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวไปใช้งานลองดูนะว่าจะ จ้าบไหมนะการใช้งาน โดยรวมเนี่ย งานสวยนะฮะ ประณีตเลยทีเดียวเชียวนะครับผม ขอบคุณรับชมครับมิกเซอร์ครับ